สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยากสิออกมาแชร์ประสบการณ์ของผมนะครับ ให้กับคนที่กำลังคิดว่าสิเล่นพนันออนไลน์นะครับ ฟังผมจบแล้วก็เอาไปคิดเอานะครับว่าเล่นพนันออนไลน์เนี่ย มันได้หรือว่ามันเสียมากกว่ากันนะครับ เมื่อก่อนผมบ่เคยเล่นพนันออนไลน์เลยนะครับ ผมมีเงินเก็บทุกเดือนทุกเดือนนะครับ อยากไปไสก็ได้ไปนะครับ อยากกินหยังก็ได้กินนะครับ กินอิ่มนอนหลับสบายนะครับ พอผมรู้จักพนันออนไลน์มานะครับ จากที่ผมเป็นคนมีเงินเก็บ กลายเป็นคนบ่มีเงินเก็บโดยทันทีนะครับ อา จากที่ผมอยากไปไสก็ได้ไปนะครับ พอผมรู้จักพนันออนไลน์ ผมอยากไปไสผมก็บ่ได้ไป อ่า จากที่ผมเคยกินหยังนะครับ พอผมมารู้จักพนันออนไลน์นะครับ ผมอยากกินหยังผมก็บ่ได้กิน นี่ล่ะครับคือข้อแตกต่างกัน อ่า จากที่ผม เคยนอนหลับสบายเต็มอิ่มนะครับ พอผมมาเล่นพนันออนไลน์นะครับ ผมบ่เคยนอนแบบเต็มอิ่มจักเทื่อนะครับ คือ สมองเรา หัวคิดเรานะครับสิคิดแค่ว่า สิหาเงินไสมาเล่นพนันออนไลน์นะครับ นี่ล่ะครับคือ ภัยใกล้ตัวของเรานะครับ ข่าวเพิ่นก็ออกทุกช่องนะครับว่าเล่นพนันออนไลน์เนี่ย บางคนก็ไปปล้น ไปชิงทอง ไปปล้นร้านทองแหน่นะครับ นะครับ มันมีแต่แนวบ่ดีนะพี่น้อง ผมก็เลยอยากออกมาเตือนให้สำหรับคนที่ว่ากำลังคิดที่สิเล่นพนันออนไลน์นะครับ ที่ผมออกมาบอกเนี่ย ตอนนี้ผมบ่ได้เล่นแล้วนะครับ ผมเล่น ช่วง พู้นล่ะครับ ต้นปีที่แล้วนะครับ ผมเล่นต้นปีที่แล้วนะครับ ผมอยากบอกว่าพนันออนไลน์นะครับ มันเฮ็ดมาเพื่อที่สิมากินเราเท่านั้นนะครับ เราบ่มีโอกาสที่สิไปกินมันดอก มีแต่มันสิกินเราเบิดตัวนะครับ ผมบ่อยากให้พี่น้อง พี่พี่น้องน้องทุกคนนะครับ มาเล่นพนันออนไลน์นะครับ แฮ่งเล่นแฮ่งเสียพี่น้อง ตอนนี้เราอายุยังน้อยนะครับ เรากลับตัว เราเลิกเล่นมันยังทันนะครับ คันเราอายุหลายขึ้นแล้วนะครับ คันเรายังไปเล่นมันอยู่นะครับ ชีวิตแฮ่งสิตกเหวไปเรื่อยเรื่อยนะครับ อ่า อันนี้คืออยากฝากไว้ให้พี่น้องน้องทุกคนนะครับ ผู้ใดเบิ่งจบคลิปแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ นำแหน่เด้อนะครับผม สวัสดีครับ